ประกาศผลรางวัลชนะเลิศไปแล้วสำหรับการประกวดร้องเพลงของโบสุนิตาลีติกุล ในโครงการหนูอยากเป็นนักร้อง วันนั้น เอ็ม ซี ซี Hall ก็แน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่มาชมมาเชียร์น้องๆ ซึ่งผ่านรอบคัดเลือกทั้งหมด ยี่สิบ คน ทุกคนก็ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นพลังเสียงในการร้อง หรือลีลาการแสดงออกบนเวที สร้างความลำบากใจให้แก่คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไม่น้อยเลยทีเดียว
อยากคืนเธอ ให้เข้าไป อย่าปล่อยให้คอยได้ไหม ถ้ามีเยื่อใยต่อกัน อย่าทำกับฉัน มันคนไม่มีน้ำใจ หลับสบายมาก คงหลับสนิท แต่เธอไม่เคยถาม ไม่เลยสักคำ เธอไม่เคยถาม ไม่เคยจะเข้าใจ อยากรักคนที่ไม่อยากรักเรา นี้จะไป กับเธอ หากเธอเป็นเธอที่ยังเข้าใจ ตั้งแต่วันนั้นหัวใจเลยตกงาน ยังหางานอยู่วันนี้ ไม่มีอีกแล้วฉันเข้าใจ ไม่มี อีกแล้ว
สำหรับผู้ชนะเลิศรุ่นอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปีคือ น้องวาทิยารวยนิ รัตน์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือ น้องบุษมาตามนามธรรม รองชนะเลิศอันดับสองคือ น้องฉัตรนันท์ด้วงคำจันทร์ ส่วนผู้ชนะเลิศรุ่นอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีคือ น้องสุธิตาเรืองรองฮิรัญญา รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือ น้องคอรีลีโรบินส์ รองชนะเลิศอันดับสองคือ น้องกัญญารัตน์เหรียญเจริญสุข ได้ฟังน้ำเสียงและเห็นลีลาเฉพาะตัวของแต่ละคนแล้ว ก็ต้องยอมรับในฝีมือและความสามารถ ถึงแม้จะอายุยังน้อย แต่เมื่อมีความฝันและความตั้งใจจริง ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลค่ะ
เพราะฉันเพียงอยากจะเห็น
และสำหรับโบสุนิตาลีติกุล ก็ได้มอบกำลังใจให้กับน้องๆที่เข้าประกวดทุกคน อีกทั้งร่วมร้องเพลงด้วยกัน สร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นใจให้แก่ทุกคนในวันนั้น แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลครบทุกคน แต่สิ่งที่ทุกคนได้รับก็คือ ประสบการณ์ มิตรภาพ และความผูกพัน ที่จะยังคงอยู่ตลอดไปค่ะ
ในใจ มันมีความหมายมากมายเหลือเกิน